สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการรับงานนะฮะ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้เทคนิคนี้นะฮะ ก็คนที่รู้เทคนิคแล้วก็ คงจะใช้กันอย่างคล่องแคล่วแล้วนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มี สายไฟนะฮะ ฟอยล์ นะฮะ ฟอยล์ที่ ใช้ แปะหม้อกระทะอะไรต่างๆนานานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำกันนะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องแคปหน้าจอมานะครับว่าจุดรับงาน นะ จุดจุดรับงานด้านบนแล้วก็จุดรับงานด้านล่างนะฮะคือ วิธีการนี้จะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่า เราสามารถ เลือกรับงานได้เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะเราไม่สามารถรับงานได้ทุกจุดนะถ้ารับงานได้ทุกจุดเราต้อง อ่ากดแล้วก็ ใช้นิ้วในการจิ้ม นะฮะเลือกจิ้มเอาเองแต่ว่า วิธีนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่ว่า เลือกได้แค่เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับว่าทำกันยังไงนะฮะ วิธีการง่ายๆก็ ตัดฟอยล์มานะครับ ตัดฟอยล์มาสักสองแผ่น แปะล่างแปะแปะบนนะ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะฮะคือวิธีนี้ก็จะช่วยทุ่นแรง ในการกดงานแล้วก็ ลด ระยะเวลาในการกดรับงาน ให้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะ อ่าแค่นี้เราก็ได้ สายไฟแล้วก็ ฟอยล์มาแล้วนะฮะ คือผมแนะนำให้เอาสายชาร์จนะฮะที่มัน ไม่ใช้แล้วนะมันจะเป็นสายข้างในมันจะเป็นสายเล็กๆนะก็มันจะได้ไม่เกะกะด้วยนะ หลังจากที่เราแคปหน้าจอ อ่า งานมาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อความแม่นยำนะครับ ก็แปะมันลงไปนะ อ่า อันนี้ อ่า จะ mark แค่จุดล่างจุดเดียวนะฮะ หรือเราจะ mark จุดกลางจุดบนนะฮะ คือแนะนำว่า ถ้า mark จุดล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไปตรงเมนู นะ คือมันต้องมันต้องเหลื่อมนิดนึงไม่งั้นมันจะโดน กด อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปุ่มต่างๆด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง mark เอาไว้นะ mark ให้มันบนๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแค่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ทำจริงๆก็อาจจะทำให้มั่นคงแข็งแรงกว่านี้ นี่ฮะวิธีการกดนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไป ตรงหน้า รับงานให้ดูนะฮะ วิธีการกด มันจะสองจุดนะฮะ กดสองจุดนะครับ นี่ฮะ ดูดูจุดด้านล่างนะครับสักครู่นะฮะ ขอเลื่อนนิดนึง คือกดจุดเดียวมันก็เท่ากับกดสองจุดนะฮะ เราสังเกตจุดด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็ต้อง อันนี้ผมแค่ติดแบบไม่ให้แน่นนะฮะ ต้องแปะแน่นๆนิดแน่นนิดนึงนะฮะ เพราะถ้าเกิดแปะไม่แน่นเนี่ย มันสัมผัสมันจะไม่ได้ นี่ฮะ ก็ลองไปทำใช้กันดูนะฮะ คือก็จะช่วยลดเวลาในการรับงานให้ เร็วยิ่งขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวนะ เลื่อนมาจุดตรงกลางนะฮะ ตะกี้มันจุดด้านล่างนะฮะ ก็สมมุติว่า ปุ่มยืนยันปุ่มที่สองอยู่ ตรงกลางนะครับ แต่ผมแนะนำให้ แปะปุ่มกลางหรือแปะ แปะปุ่มบนนะฮะ เพื่อที่จะไม่ต้องมา กังวลเรื่อง ปุ่มรับงานด้านล่างตรงแถบๆนี้นะฮะ แนะนำให้แปะตรงกลางเลย เพราะว่าอัตราการ จ่ายงานการสุ่มนั้นนะ ก็จะอยู่ที่ ด้านบนแล้วก็กลางจะเยอะนะ เท่าที่สังเกตดูนะครับ แปะเข้าไป เทสนะฮะ ต้องรีดให้มัน ติดนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตรีดนิดนึง ไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน อ่า นี่ฮะ เราต้องแปะให้แน่นนิดนึงนะฮะ เนี่ยสังเกตดูนะ เราเวลาเรากดรับงานเวลางานมาเนี่ย คงจะนึกภาพกันออกนะฮะ เนี่ย ก็หลายคนน้องใหม่นะฮะ พี่กดงานยังไงให้ทันนะ คือโทรศัพท์ ตอนนี้โทรศัพท์ที่ใช้กันทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ นะ คือก็ หลายคนกังวลเรื่องความเร็วของโทรศัพท์ กังวลเรื่องความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะ ก็ ไม่ต้องกังวลมากมายนะครับ เพราะว่า มันไม่ดุเดือดเหมือนเมื่อก่อนเหมือนงาน Lalamove นะฮะ งาน LINE MAN ทรัพยากร ในการ option ต่างๆ เมนูต่างๆ มันไม่เยอะแบบนั้นนะฮะ เนี่ยคงนึกภาพกันออกนะครับ เดี๋ยวเทคนิคต่อไปในวันพรุ่งนี้นะฮะ ผมจะ มาสอน การใช้ดุกดิกนะฮะ คือ นี่นะครับ ตัวดุกดิกมันสามารถที่จะเลื่อนได้โดยที่ไม่ต้องแปะฟอยล์ ก็ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เทคนิคดีๆนำมาเสนอให้กับพี่น้องรุ่นใหม่ๆนะที่มาวิ่งงาน LINE MAN ได้รับชมแล้วก็ ใช้เทคนิคดีๆในการรับงานได้เร็วขึ้นนะฮะ คือบางจังหวัดนะครับ งานมันเยอะโอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าบางจังหวัดงานมันน้อยเนี่ย คนขับเยอะนะฮะ ก็มีพี่น้องหลายจังหวัดทักมาถามนะฮะ ก็ใช้เทคนิคอะไรในการรับงานให้เร็วยิ่งขึ้นนะ ก็ เทคนิคอันนี้ก็คงจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็ฝากช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม